สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของพระคณาจารย์สายกรรมฐานมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็มีทั้งเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ออกวัดบรมนิวาสปีหนึ่งเจ็ดนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีรูปแบบค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ปิดตาหลังยันอีหลวงปู่ฝันอาจารโลนะครับมื้อนี้ก็ได้มาแนะนำกันนะครับเอาอันแรกเลยนะครับ เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างอยู่วัดบรมนิวาสปีหนึ่งเจ็ดนะครับซึ่งเป็นพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตมูนะครับของพระคณาจารย์สายกรรมฐานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพิธีร่วมของสายกรรมฐานที่ยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับ อ่าบ่แม่นธรรมดานะครับพระคณาจารย์ที่เขาร่วมปลุกเสกบ่ว่าจะเป็นปู่สิมปู่แหวน นะครับปู่ฟันนะครับปู่วันนะครับและก็คณาจารย์ รูปอื่นอีกหลายรูปนะครับที่เขาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับว่ากันว่าจะสร้าง ทั้งสิ้นอยู่ห้าร้อยเหรียญนะครับมีทั้งเนื้อเงินเนื้อนวโลหะ เนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้นะครับนี่ ทองแดงผิวไฟนี่มีทั้ง ตอกโคดและก็บ่ตอกโคดนะครับ จำนวนการจัดสร้างว่ากันว่าห้าร้อยเหรียญซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยนะครับหรือจะเป็นการ พิมพ์หนังสือตกหรือว่าจังใดนี่แหละนะครับ อันที่จริงห้าร้อยเหรียญนี่ผมว่ามันน้อยมากเลยนะครับนะ น้อยมากแต่ในพิธีนั้นนะต้องยอมรับว่ามีวัตถุมงคลเข้าร่วมพิธี ปลุกเสกหลายรุ่นนะครับว่าจะเป็นเหรียญปู่มั่นปู่ลี่นะครับเหรียญสังฆราชนะครับพระกิ่งพระผงสมเด็จลอนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะแยะนะครับจำนวนห้าร้อยเหรียญก็อาจจะบ่ผิดนะครับจำนวนห้าร้อยเหรียญอาจจะบ่ผิดนะครับ ถ้าจะร่วมกันหลายรุ่นก็ หลักหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นองค์นะร่วมกันนะเพราะว่าแต่ละองค์สร้าง เทเลนิดเทน้อยนะครับห้าร้อย สองพัน สามพันเหรียญเนี่ยนะครับแต่เหรียญหลวงปู่มั่นนี่ห้าร้อยเหรียญนะครับว่ากันว่าห้าร้อยเหรียญ ลักษณะของเหรียญนะจะเป็นรูปหลวงปู่มั่น นั่งสมาธินะครับ แล้วก็มีกฎนะครับมีอักขระด้านบนว่าพุทโธนะครับนั่งอยู่ใต้กฎด้านข้างเป็นกานะครับเป็นกากับบาทนะครับก็มีดอกบัวผุดขึ้นนะครับ ต่อโคดจะเป็นแบบนี้นะครับโคดจะเป็นแบบนี้โคดนะครับมีเกนะครับนั่นจะบอกให้ จากกว้างๆนะครับโคดนี่จะบานๆออกคือโคดเนี่ยมันจะบานๆออกแบบนี้นะครับนี่บานๆออกแบบนี้นะครับถ้าโคดแคบๆเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถ้าโตอักขระนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยเนี่ยนะครับเก๋เลยนะครับนะของแท้จะยืดๆนะครับจะยืดๆเขาเห็นว่ามันยืดๆป่ะยืดๆยาวๆออกนะครับแบบนี้คือแท้นะครับนะโคดแท้เป็นแบบนี้นะครับนี่ โคดแท้นี่จะตอกบ่เสมอกันนะครับนะ ช่วง อ่าช่วงนี้นะครับนี่ ช่วงนี้นะครับช่วงกลางโคตรนี่นี่ครับตรงนี้นะ อ่าจะตื้นๆนะครับบ่บ่ลึกคือจังส่วนอื่นเขาจะเห็นว่าส่วนอื่นมันตอกลึกมันเนาะ มีส่วนนี้ส่วนเดียวนะครับที่บ่ลึกนะครับ มีส่วนนี้ส่วนเดียวที่บ่ลึกที่เหลือลึกหมดนะครับ แล้วโคตรจะพายๆกว้างๆออกนะครับ อ่าจุดตำหนิของเหรียญก็มีอยู่หลายจุดนะครับนะให้เบิ่งความเป็นธรรมชาติความตึงนะครับผิวตึงคมนะครับเหรียญเป็นริ้วจีวรเป็นริ้วเลยนะครับ เหรียญเป็นเหรียญแกะมือนะครับนะเป็นเหรียญแกะมือนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นรอย แกะบล็อกเกินเส้นเสียนเส้นแตกยังแล้วแต่นะครับที่เกิดขึ้นจาก การแกะนะครับ นะครับเบิ้งลักษณะของการนะของการเบิ้งจุดพิจารณาต่างๆกับใบหูก็จะมีเส้นแตกออกนะครับใบหูมีเส้นแตกออกนะครับ ซุ่มมองนี่นะก็จะมีขีดสองขีดนะครับแล้วก็จะมีขีดจากแขนไปบาดอีกนะครับนะอยากให้เบิ้งคร่าวๆเนาะ ให้เบิ้งคร่าวๆหลายคนอาจจะผ่านมือมาหลายเหรียญแล้วล่ะนะครับผมก็ผ่านมือมาหลายเหรียญแล้วก็ โอกาสดีของชั่วโมงนี้แหละนะครับโลกออนไลน์มันมานะครับเราก็ต้องได้ ออกมาแนะนำกันนะครับเป็นเส้นแตกอยู่แขนนะเห็นป่ะนี่เป็นเส้นแตกอยู่แขนนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญเห็นป่ะนี่ จะมี เห็นป่ะเออเห็นป่ะนี่เป็นเส้นขีดสองขีดนะครับ อันนี้ของเก้มีติดนะ <laughs> มองนี้มองนี้ของเก้มีติดนะครับนะเบิ้งให้ดีแต่ต้องคมนะ มันต้องคมนะครับจะเป็นของแท้นะครับของเก้นั้นตื้นๆเนี่ย ส่วนด้านหลังนะครับอันนี้เบิ้งง่ายเลยพลิกมากนะครับเสียนเอลีเลยนะครับนะ เสียนการทำความสะอาดของบล็อกนะครับบนนี้ ของแท้ต้องเป็นเสียนแบบนี้นะครับวิ่งเต็มทั้งเหรียญเลยนะครับของเก๋มันบ่มีนะ นะครับถ้ามีกับบางๆขึ้นตื้นนะครับของแท้จะเป็นคมๆแบบนี้บ่นี่ แล่นเต็มหลังเหรียญเลยนะครับนะ ส่วนขอบตัดนะครับนิยมเบิ่งกันคือตรงนี้เลยนะครับนี่แบบนี้ใต้หัวเข่านี่ จะเป็นร่องนะครับนะ ใต้หัวเข่าเด้อจะเป็นร่องเนาะเขาบ่ต้องส่องกล้องก็เห็นนะครับ ใต้หัวเข่าเป็นร่องนะครับ เห็นบ่นี่อ่าเป็นร่องนะใต้หัวเข่านี่ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะจะเป็นว่า ฟันตัดทีทีนะครับรอยฟันตัดทีทีเลยนะครับ แล้วก็มองนี้ละนี่ครับ อ่าเป็นรอยบังตัดยังไงกว้างๆนะครับนี่มองขางบาดมองเส้นคู่ละมองเส้นขีดคู่นะครับ อ่าแล้วก็ด้านบนตรงนี้มันจะตัดเหลี่ยมๆน้อยนึงครับตัดเหลี่ยมๆน้อยนึง ว่ามองหูเหรียญบ่ จะตัดเป็นเหลี่ยมๆยุบๆเพราะจะเห็นว่าเป็นยุบแผ่วๆน้อยนึงนะ ร่องรอยของการตัดนะบ่เป็นขอบหูทั้งๆนี้ ร่องรอยของการตัดมองนี้นะครับนี่ เขาเบิ่งเพลินๆมันจะเป็นเหลี่ยมๆน้อยนึงอยู่นะครับ ด้านนี้อีกบัดนี้เห็นว่า ด้านล่างนะครับมอง ตรงขยักนี่นะครับ จะเป็นร่องลึกอยู่สองร่องครับชัดเจนได้นะครับนะนี่เห็นว่า เบิ้งแค่นี้ครับเหรียญเบิ้งเสียนหลายๆก็พอแล้วนะครับสำหรับเหรียญน้ำเต้าปู่มั่นเป็นเหรียญหนึ่งที่ออกแบบได้สวยงามนะครับผมชอบเลยเหรียญรุ่นนี้ผมเห็นตอนที่แรกนี่ผมมักเลยสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ เอ่อซื้อเมื่อสิบปีก่อนที่แล้วเนี่ย ถือว่าโดนใจเลยหายากของนับเหรียญรุ่นนี้สมัยก่อนแต่ซุมื้อนี้ก็พอเห็นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีการเซาหาเปลี่ยน แลกมือกันมากเก็บสะสมกันมาเรื่อยๆมันก็สิพอเห็นเมื่อก่อนมัน มันบ่มีโลกออนไลน์เขาก็บ่ได้เห็นง่ายเนาะซุมื้อก็พอเห็นอยู่ครับ เหรียญสวยๆค่อนข้างหายากอันนี้เป็นเหรียญผิวเดิมพร้อมแหละนะครับ เอาส่วนปิดตานะครับปิดตาหลังยันอีนะครับอันนี้ก็สภาพเดิม อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่นำมาให้อาจารย์ฝันปลุกเสกนะครับก็มีคณาจารย์สี่รูปที่ร่วมปลุกเสกนะครับก็มีหลวงปู่ฝันนะครับหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อนายวัดบันแจ้งนะครับแล้วก็หลวงปู่เชื่อวัดไม่บำเพ็ญบุญชัยนาทนะครับสายหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันอีนะครับคาดว่า อีตัวนี้ย่อมาจากอิสวาสุหรืออิปิติโสเลื่อนเตี่ยหรือคาถามงคลพระพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะ อันนี้เดิมๆนะผิวเดิมๆหิ่งๆเลยนะครับนี่ มีขี้ยุ่งมี อ่า ตะกันสนิมเขียวนะครับเกิดจากการเก็บรักษา นะครับอันนี้เดิมๆนะครับนี่ เท่าที่พบเจอคือเนื้อทองแดงร่มดำเพียงเนื้อเดียวนะครับ อ่าร่มดำกับร่มดำสวยงามนะครับปิดตากะคล้ายๆพิมพ์ของหลวงปู่ทิมป่ะลักษณะคล้ายๆกันนะครับกับ ปิดตาของปู่ทิมนะครับปิดตาหลังรูปเหมือนปู่ทิมคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของดีอีกรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำครับน้อยๆกับทัดรัดนะครับ มีการเล่นหาชัดเจนในสายของผู้ฝันนะครับนี่ เล่นหากันสวยๆกับพันกว่าบาทนะครับนะสวยๆกับพันกว่าบาทสภาพนี่ก็อยู่หลักร้อยปลายถึงพันนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่หายากนะครับนะหายากอยู่เด้นี่จะบอกว่าหาง่ายกับบ่ได้ง่ายแต่จะบอกว่าหายากมันกับพ่อเห็นอยู่นะนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำแล้วกันเพื่อผู้ใดได้ฟุกเพราะเป็นอย่างคือว่าฟุกเลยนะครับ ด้านหลังมีแค่ยันตัวเดียวผู้ใดสิไปฮู้ว่าหลวงพ่อใดแม่นบ่ล่ะ ลางคนเดี๋ยวสิไป search เน็ตหาจังใดว่า ลางคนบ่ฮู้เลยว่าอักขระนี้อ่านว่าจังใดนะถ้าคนถ้าคนฮู้ว่าอักขระนี้อ่านว่าจังเช่นอ่านว่าอีจังซี่นะก็พิมพ์หาใน Google มันก็สิขึ้นให้เห็นเลยนะครับปิดตาหลังยันอีเห็นบ่มันก็สิขึ้นเลย แต่บอกว่าปิดตาหลังยันนี่โอ้จักวัดละในเมืองไทยนะครับ เอาละมื้อนี้ก็แนะนำเอามาแนะนำเอามาบอกเล่ากันถึงวัตถุมงคลดีๆที่อยากจะแนะนำของพระคณาจารย์สายกรรมฐาน นะครับ อ่ะมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องไอเดอร์และก็มีคำถามหยังอยากสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับอ่ามื้อนี้มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ